สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอก ฟอร์เก็ตมีน็อต นะคะสวยๆง่ายๆเลยนะคะ นี่นะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว เก้าสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์สองค่ะขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะสีละสองเส้นนะคะ เรามาเริ่มกันค่ะเริ่มจากริบบิ้นความยาว เก้าสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรค่ะ แล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะเอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะเห็นนะเส้นที่หนึ่งค่ะจับมาค่ะเส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะสอดมาในรูที่หนึ่งนะคะอ้าออกค่ะลบเส้นที่สามขึ้นมา นี่ค่ะดึงมาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นะคะเราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะเอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ มือช้อนที่ฐานไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้แบบนี้ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะเราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สาม นี่นะคะรวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะ แล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ดึงให้กระชับเข้ามาอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะนับหนึ่ง สอง สามค่ะพาดข้ามสามเส้น จับพาดข้ามสามเส้นไปค่ะ พาดข้ามสามเส้นไป นะคะพาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นไปค่ะเราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะคะเส้นนี้นะจับพาดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะจับพาดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาค่ะสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามค่ะ นะคะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะเสร็จแล้วก็ดึงค่ะดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ ให้ได้แบบนี้ นะคะแล้วก็สอดลอดสามเส้นไป ค่ะจับสอดลอดสามเส้นนะคะ นะ นี่ค่ะให้ได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ต่อมาค่ะเราจะเอาริบบิ้นความยาวสามสิบเซนติเมตรนะคะที่เราตัดเตรียมไว้นะ สอดขึ้นมาเลยนะคะ สอดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ นะ สอดมาให้สุดเลย สอดลอดสามเส้นไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะเราก็ดูนะคะว่าปลายริบบิ้นเราเสมอกันหรือเปล่านะคะ ดูให้เสมอกันนะ เราก็จับริบบิ้นมานะคะพับมาด้านหลังนะหนึ่งครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะนับหนึ่ง สอง สามนะคะ สอดรูที่สามนะ นะคะ เห็นนะสอดรูที่สามลอดมาแบบนี้ นี่ค่ะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็สอดไป นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงมา นะคะ ได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดออกมา จับขึ้นไปด้านบนค่ะ ดึงลงมาแบบนี้นะคะ ม้วนลงมานะ สอดล็อกเข้าไปในรูนี้ค่ะ นี่ค่ะ พอเราสอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ นะ พอเราสอดเรียบร้อยนะคะ เราก็จะพับนะคะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะจับริบบิ้นมา เปิดออกมาก่อนนะคะนะ เราจะเอาสีม่วงนะคะ พับมาด้านนี้ ติดเป็นกลวยมาค่ะ นะคะ แบบนี้นะ เราจะข้ามมาหนึ่งเส้นนะคะ เราจะมาสอดรูนี้ ข้ามหนึ่งรูมานะคะ มาสอดรูนี้นะ นะคะ เส้นถัดมาค่ะ เอาเส้นสีฟ้าค่ะ ติดเป็นกลวยมา นี่นะคะ สอดรูเดิมนะคะ สอดรูเดิมเลย นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ พับมาด้านนี้ค่ะ ติดเป็นกลวยมา นะคะ เส้นสุดท้ายนะ เราจะต้องสอดเข้าไปในรูนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ทะลุลงไปด้านล่างนี้ค่ะ นะคะ สอดลงมาในรูนี้นะคะ แล้วก็ทะลุลงมาด้านล่างแบบนี้ นะคะ เส้นสุดท้ายนะ ดึงมา ทำเหมือนกันค่ะ ทะลุลงไปด้านล่างได้เลยนะคะ นะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ นี่นะ นี่นะคะ พอได้แบบนี้แล้วก็พับนะคะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นี่ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตรทั้งสองสีนะคะ สีละสองเส้นนะ นะคะ เอาเส้นสีขาวขึ้นด้านบนนะคะ สีเหลืองไว้ด้านล่างนะคะ สอดขึ้นไป นี่ค่ะ นะคะ ดึงมาแบบนี้ นะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ค่ะ จับลงมาแบบนี้นะ แล้วก็เอาปลายริบบิ้นสอดลงไปในรูนี้ค่ะ ดันไว้ตรงนี้นะคะใช้นิ้วโป้งดันไว้นะคะ นี่ค่ะดึงออกมาแบบนี้เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะ พับขึ้นไปด้านบนค่ะ นะคะพับลงมา นะคะเสร็จแล้วเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นนี้นะคะกลับขึ้นไปนะ นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นะคะ อีกสองเส้นค่ะทำเหมือนกันเลยนะคะ นะ สีขาวไว้ด้านบนสีเหลืองไว้ด้านล่างนะคะ แบบนี้ค่ะ สอดขึ้นไป ค่อยๆดึงไปนะคะค่อยๆดึงขึ้นไป นี่ค่ะ พับลงมานะคะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะเส้นสุดท้ายนะคะสอดขึ้นไป ใต้ปลายริบบิ้นนี้ นี่ค่ะตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะดอก Forget Me Not นะคะสวยๆของเราค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะอย่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ